โอ้ฝนตกพี่น้อง ยามแลงฝนก็ตกนี่ เบิ่งติ ออกหมด เอ้ย ใครเคยเห็นยามแลงฝนตก นี่ โอ้ฝนตกฝนตกฝนตก เออ ยามแลงฝนก็ตกพี่น้องเอ้ย นี่ อ่ากระซุ่มซื่นดีแล้ว ตอนเที่ยงนี่แดดขนาดนี้นี่มันเฮ็ดฝนตกเบิ่งติ ท้องฟ้าแจ่มใสพี่น้อง แต่ว่าเป็นหยังฝนจึงตก นี่ ท้องฟ้าแจ่มใสดี แต่ฝนก็ตกสงสัยมันลงฤดูบ่จัก <laughs> มันลงฤดูแล้วฝนนี่นี่ ตกแห้งเติบเลยพี่น้องได้ เขาตากมันเท่านี้นี่เปียกหมดแล้วคันพวกได้กุบ่ทันฮะ บ่เหลือมันพี่น้อง นี่บรรยากาศก็ ดีอยู่แต่ว่าเป็นหยังฝนจึงตก บ่ได้มืดได้มัวซังได้พี่น้อง นี่ แต่เอ้ยมันคือมาตก มันตกเฮ็ดหยัง ตกตอนรับปีใหม่บ่ ตอนรับปีสองพันยี่สิบสี่พี่น้องฝนตก นี่ เอาเบิ่งบรรยากาศ เอาส่ำนี้พี่น้อง อ่าถ่าย ช่วงฝนตกให้พี่น้องได้ได้เบิ่งได้เห็น ว่าบรรยากาศมันเป็นจั่งใด